นะครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการปีน block ใน Minecraft PE นะครับ ตอนแรกก็เข้าโลกที่ผมสอนเลย รอโหลดแป๊บนึงครับ นานหน่อย ไม่ได้เข้านานนะ3 วัน เข้ามาละ รอก่อน รอมัน generate ช้าหน่อย โอเค มาแล้วครับ ก็ ตอนนี้ที่ผมมาสอนก็คือนี่ เห็นนี่ไหมครับ กระจกไม้ครับ ปีนครับน่ะ ปีนได้ครับ ไม่ต้องเจลบงเจลเบรกครับ ไม่มีการเจลนะครับอันนี้ เป็นทริคง่ายๆครับ ใช้ได้กับของ4แบบครับ มีกระจก มี wooden wall เอ้ย หรือว่าอะไรวะ จำไม่ได้ละ แล้วก็ iron bar แล้วก็ door ไม้เนี่ยที่ใช้ครับ นี่คือ dark oak นะครับ ใช่ไหม dark oak นี่ จะสูงเท่าไหร่ก็ได้ครับ แล้วแต่ แล้วก็ใช้ของทั้ง4อย่างเนี่ย จะใช้อะไรก็ได้ในนี้ นี่ครับ เช่นผมใช้กระจก แล้วก็ เดิน อัพ ตก นี่ แล้วก็เดินข้ามไม่ได้ จริงๆมันข้ามไม่ได้ แต่ว่าต้องใช้ทักษะนิดหน่อย โอเค นี่ แล้วก็ข้ามไม่ได้ นี่ครับ เสร็จแล้วครับ ไม่ต้องสนหรอก บ้านหลังนี้ เดี๋ยว ค่อยบอกว่ามันคืออะไร บ้านหลังข้างเนี้ย ก็มีแค่นี้แหละวันนี้